สวัสดีครับ ผมนายณัฐพลพรหมสวัสดิ์ หรือว่าณัฐพลคนเมืองช้างนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ 8 เดือนมิถุนายน วันนี้ผมเดินทางมารีวิวที่ดิน ที่อยู่ในเขตพื้นที่ของตำบลท่าสว่าง อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ ที่ดินแปลงนี้อยู่ติดกับถนน บายพาส หรือว่าทางเลี่ยงเมือง นะครับ อยู่ในพื้นที่ของตำบลท่าสว่าง นะครับ อยู่ตรงนี้แหละครับเนี่ย ติดกับทาง นะครับทางเลี่ยงเมืองหรือว่าถนนบายพาส ตำบลท่าสว่างนะครับ ที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่ทั้งหมด 1 ไร่ 23 ตารางวา ด้านหน้านี่เป็นถนน นะครับถนนบายพาส เป็นถนน4เลนเลยนะครับเป็นถนน4เลน แล้วก็ ด้านข้าง นะครับของที่ดินแปลงนี้ก็ติดถนนเช่นกัน นะครับเนี่ยติดถนน ทางสาธารณประโยชน์นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ที่ดินแปลงนี้นี่ คุณสมบัติ <laughs> พิเศษก็คือ นะครับติดถนน3ด้านนะครับ ด้านหน้าเนี่ยติดถนน นะครับบายพาสด้านข้าง นะครับสาธารณประโยชน์ด้านหลังก็สาธารณประโยชน์นะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คืออยู่ในชุมชนนะครับ บ้านเรือนอยู่ใกล้ๆเลยครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดู นะครับใกล้ๆกับที่ดินแปลงนี้เลยนะครับ แล้วก็ ในเรื่องราวของความครบวงจรก็คือไฟฟ้าเนี่ย เป็นไฟฟ้า3เฟสโอ้ถือว่า นะครับที่ดินแปลงนี้นี่ครบสมบูรณ์แบบเหลือเกินนะครับ เป็นที่ดินที่อยู่ติดกับ นะครับถนนบายพาสหรือว่าทางเลี่ยงเมือง นะครับตำบลท่าสว่างด้านหน้านี่ นะครับติดบายพาสด้านข้างและด้านหลังก็ เป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับติดถนน3ด้าน เนื้อที่ก็นะครับ1ไร่23 ตารางวา เอกสารหลักฐานเนี่ยเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ สามารถ โอนกรรมสิทธิ์ได้ทันทีครับโอ้โห ถือว่ามีความพร้อมมากมายเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูพื้นที่ของที่ดินแปลงนี้แบบฉบับเต็มเลยนะครับตรงนี้เลยครับ นี่เป็นถนนด้านข้างนะครับตรงนี้ เป็นถนนด้านข้าง ซึ่งก็ด้านข้างก็มีถนนด้านหลังก็มีถนนนะครับด้านหน้าก็มีถนนครับนี่ โอ้ทางสี่เลนเลยนะครับ เป็น ที่ดินที่อยู่ในเขตของตำบลท่าสว่างเขตอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ ถือว่าเป็นพิกัดที่เหมาะสมมากๆสำหรับท่านใดที่ กำลังมองหาที่ดินที่นะครับแปลงไม่ใหญ่มากนัก นะครับประมาณไร่กว่าๆโอ้โหตรงนี้นี่เหมาะนะครับสำหรับท่านที่กำลังมองหาทำเลสร้างบ้านเนี่ยตรงนี้เลยครับ สร้างบ้านทางเข้าออกสะดวกสบายนะครับมีไฟฟ้า นะครับ และก็สำหรับท่านใดที่ต้องการที่จะมาประกอบเกี่ยวกับธุรกิจค้าขาย โอ้ตรงนี้ก็ใช่เหมือนกันครับ อาจจะมาเกี่ยวกับการสร้างโกดังหรือจะเป็นเกี่ยวกับเนี่ยทำโชว์รูม นะครับขายรถมือหนึ่งมือสอง นะครับ หรือจะทำเป็นโอ้ ปั๊มน้ำมันนี่ก็ใช่เลยครับเนี่ย <laughs> ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันครับเพราะว่าเป็นนะครับเป็นเส้นทางที่มีความสำคัญ นะครับเส้นทางนี้นี่เชื่อมต่อระหว่างนี่แหละครับ ไปถึงสี่แยกนี่โอ้ถ้าเลี้ยวซ้ายนี่นะครับ ไปที่บ้านท่าสว่างครับ เป็นหมู่บ้านผ้าไหม นะครับที่ลือชื่อเหลือเกินครับ <laughs> ดังที่สุดในจังหวัดสุรินทร์ครับผ้าไหมที่สวยมากๆนะครับที่นะจังหวัดสุรินทร์ของเรานั้นภูมิใจนำเสนอนะครับ และถ้าไปทางทิศตะวันตกนี่ก็นี่แหละ ไปเพียงประมาณสัก2 กิโลนี่ไปถึงสี่แยก นะครับเลี้ยวซ้ายไปเข้าจังหวัดสุรินทร์เลี้ยวขวานี่ไปจังหวัดบุรีรัมย์ครับโอ้ตรงนี้ถือว่าครบวงจรเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตบอกราคาที่ดินแปลงนี้เลยนะครับ ที่ดินเนื้อที่1ไร่23 ตารางวา นะครับด้านหน้าติดกับถนน บายพาส ด้านข้างนะถนนสาธารณประโยชน์ด้านหลังก็ถนนสาธารณประโยชน์มีถนน3ด้านนะครับ แล้วก็เอกสารหลักฐานเป็นโฉนดครุฑแดงมีไฟฟ้า3เฟส นะครับโอ้สะดวกสบายมากๆเลยทีเดียวนะครับ ราคาขายยกแปลง นะครับ 2,500,000 บาท 2,500,000 บาทราคาต่อรองได้ครับโอ้เจ้าของที่ดินนี่ใจดีสุดๆครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ขอบคุณไปยังเจ้าของที่ดินนะครับและก็ทีมงาน นะครับที่ได้ติดต่อให้ผมกับณัฐพลคนเมืองช้าง ได้มาทำการรีวิว นะครับแล้วก็เป็นสื่อกลางในการซื้อขายที่ดินแปลงนี้ต่อไป นะครับสนจิตสนใจอยากจะได้ที่ดินแปลงสวย นะครับมาเพื่อประกอบธุรกิจนะติดต่อได้ครับที่ผมณัฐพลคนเมืองช้างหมายเลขโทรศัพท์ ID Line ก็ 085-4900184 วันนี้ขอบคุณมากๆและขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ